สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานนี้นะคะ แปด กันยายนก็มีข่าวของการสูญเสียพระสุปฏิปันโน พระนักพัฒนารูปสำคัญรูปหนึ่งในเมืองไทยค่ะ ซึ่งนั่นก็คือพระราชสุทธิโสพลหรือหลวงพ่อประทวนประภากโรค่ะ หลวงพ่อประทวนเจ้าอาวาสวัดปากคลองมะขามเฒ่า หรือวัดหลวงปู่สุขค่ะ ชาวบ้านเรียกกันแบบนั้นนะคะ อยู่ที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทหลวงพ่อประทวนค่ะท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทแล้วก็ละสังขารด้วยโรคชราค่ะ ขณะที่กำลังนั่งวิปัสสนากรรมฐานเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ แปด กันยายน ภายในกุฏิเจ้าอาวาสสิริรวมอายุ แปดสิบเก้า ปี สอง เดือนค่ะ ทางพระสุทธีวราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดชัยนาทคณะกรรมการวัดปากคลองศิษยานุศิษย์ร่วมกตัญญูและเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ร่วมขบวนเคลื่อนย้ายสรีระสังขารจากกุฏิไปยังศาลาค่ะเพื่อประกอบตามพิธีกรรมทางศาสนาท่ามกลางสาธุชนและก็ลูกศิษย์ที่ทราบข่าวกว่า สองร้อย คนค่ะมารอรับศพแล้วก็แล้วก็ที่กำลังเดินทางมาสมทบอีกก็เป็นจำนวนมากโดยทางวัดก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลเป็นเวลา หนึ่งร้อย วันค่ะ ลูกศิษย์คนสนิทนะคะเปิดเผยว่าหลวงพ่อไม่ได้มีโรคประจำตัวค่ะแข็งแรงเดินได้ฉันข้าวได้ตามปกติแต่มีอาการเหนื่อยหอบตามอายุ ไม่มีลางบอกเหตุใดๆทั้งสิ้นค่ะแต่ท่านบอกให้เก็บพระเก็บข้าวเก็บของก็ไม่มีใครคิดอะไรจนมาช่วงเช้ามืดหลวงพ่อมรณภาพขณะนั่งวิปัสสนากรรมฐานคล้ายกับบรรลุธรรมหรือถอดจิตอะไรทำนองนั้นลูกศิษย์เล่าแบบนี้นะคะพระราชสุทธิโสพลหรือหลวงพ่อประทวนนั้นดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดปากคลองมะขามเฒ่าตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะรวมเวลาทั้งสิ้นแล้ว สิบสาม ปีซึ่งในอดีตแล้ววัดนี้ค่ะพอเอ่ยชื่อวัดปากคลองมะขามเฒ่า ก็เคยมีเกจิอาจารย์ชื่อดังค่ะซึ่งก็คือพระครูวิมลคุณากรหรือที่เราเรียกกันว่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านั่นเองและนี่คือเหตุหนึ่งค่ะที่ทำให้มีผู้คนที่ศรัทธาหลวงปู่สุขเป็นจำนวนมากก็มากราบไหว้กันที่วัดนี้ตลอดจนวันนี้นะคะศิษยานุศิษย์ก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็ด้วยมีหลวงพ่อประทวนนี้ละค่ะที่เป็นนักบุกเบิกแล้วก็พัฒนาวัดตลอดมา ส่วนตัวของหลวงพ่อประทวนนั้นเป็นพระสงฆ์ที่ปกครองแล้วก็จัดระเบียบทางการบริหารงานของคณะสงฆ์ในจังหวัดชัยนาทได้อย่างมีประสิทธิภาพรักในการศึกษาแล้วก็เผยแผ่พระพุทธศาสนา เป็นพระธรรมทูตด้วยค่ะอบรมพระภิกษุสามเณรประชาชนแล้วก็นักเรียนเป็นประจำหลวงพ่อท่านเคยได้รับพระราชทานรางวัล ฝ่ายส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แล้วท่านนะคะยังให้พระภิกษุสามเณรลงอุโบสถสังฆกรรมและทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นตลอดปี ระเบียบปกครองของวัดค่ะก็อาศัยหลักพระธรรมวินัยกฎระเบียบแล้วก็ข้อบังคับปกครองคณะสงฆ์แบบพ่อกับลูกพี่กับน้องเป็นพระที่มีวัดปฏิบัติงดงามน่าเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะทางวัดก็ได้ขออนุญาตเปิดโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาและดำเนินการจัดการเรียนการสอนมาจนถึงปัจจุบันซึ่งถือว่าท่านเป็นพระนักพัฒนาอีกรูปหนึ่งค่ะที่มีคุณูปการกับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากโดยการเมตตาส่งเสริมพระภิกษุสามเณรภายในวัดให้ได้รับการศึกษาทั้งแผนกธรรมและบาลีและสามัญศึกษาจนจบปริญญาตรีได้โดยที่ดำเนินการจัดหาทุนการศึกษาให้ทุกๆรูปค่ะให้ศิษย์วัดที่ขาดโอกาสในการศึกษาได้เรียนและไม่ใช่เฉพาะแค่ลูกศิษย์ลูกหาภายในวัดค่ะเด็กๆที่มาจากมูลนิธิสงเคราะห์และคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กชายบ้านภูมิเวศนนทบุรีท่านก็เมตตาโดยอุปการะเด็กๆของมูลนิธินี้ที่ยังไม่จบชั้นประถมศึกษาให้ได้เข้าเรียนในระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนเขื่อนเจ้าพระยาโดยทางวัดออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดค่ะ ส่วนเรื่องวัตถุมงคลนั้นท่านได้บอกกล่าวกับลูกศิษย์อยู่ตลอดค่ะว่าให้พกไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแต่ต้องทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์ก่อนที่จะลงมือกระทำการใดๆทำให้สาธุชนเลื่อมใสในหลักการแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์กันทั่วประเทศค่ะ ทางรายการของเราก็ได้บันทึกและเผยแพร่ความดีงามจริยวัตรปฏิปทาของหลวงพ่อประทวนเอาไว้เพื่อที่จะได้เป็นการบูชาคุณของภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกรูปหนึ่งและการสูญเสียครั้งนี้ค่ะก็นับว่าเป็นการสูญเสียพระนักพัฒนาครั้งสำคัญในประเทศอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกัน